สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The History ครับ และเรายังอยู่กับประวัติศาสตร์อิตาลีครับ นี่เป็นตอนที่3นะครับสำหรับประวัติศาสตร์อิตาลี นี่คือยุคภายใต้อำนาจของพระศาสนจักร และสมเด็จพระสันตะปาปาครับ เราจะมาดูสิครับว่าเรื่องราวยุคนี้ของอิตาลีเกิดอะไรขึ้นบ้าง และมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ แม้ว่าจะขจัดไบเซนไทน์ออกไปจากอิตาลีได้แล้วนะครับ แต่ว่าศาสนจักรโรมันคาทอลิกก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจครับ เพราะว่าพวกเขายังไม่ได้อำนาจอย่างแท้จริง ศาสนจักรคาทอลิกครับมองไกลไปอีก step หนึ่งเลยครับ นั่นคือการก้าวขึ้นมาเป็นใหญ่เหนือเมดิเตอร์เรเนียน และเหนือยุโรปทั้งทวีปเลยครับ ซึ่งตรงนี้ณจุดนี้ยังคงห่างไกลไบเซนไทน์ครับ ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลอยู่อีกหลายขุมเลย ดังนั้นครับศาสนาจักรคาทอลิกต้องคิดสร้างรูปแบบอาณาจักรแบบใหม่ขึ้นมาครับ ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้ เพราะมันจะใช้ศาสนาเป็นตัวนำครับ และก็จะรวมดินแดนที่นับถือศาสนานิกายคาทอลิกทั่วยุโรปเข้ามาอยู่ภายใต้แบบหลวมๆครับ เป็นลักษณะหน้าที่ประหลาดมากนั่นก็คือ จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ครับ ถึงแม้มันจะชื่อโรมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรมันนะฮะ และมันก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นด้วย คำว่าโรมันนะครับที่ถูกเอามาใช้กับชื่อจักรวรรดินี้มันคือการนำประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของอิตาลีมาใช้เป็นชื่อครับ โดยอาณาจักรแห่งนี้มันมีความประหลาดตรงที่ว่าผู้สวมมงกุฎจะมี2คนพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยครับอำนาจหนึ่งคือประมุขทางธรรมครับนั่นก็คือพระสันตะปาปาซึ่งจะดำรงตำแหน่งผ่านพิธีคอนเคลฟเนี่ยนะฮะส่วนประมุขทางโลกครับเรียกว่าพระจักรพรรดิครับซึ่งก็คือกษัตริย์องค์ใดก็ตามในหมู่มวลคณะรัฐทั้งหลายที่รวมอยู่ในจักรวรรดินี้จะได้รับเลือกตั้งจากคณะอิเล็กเตอร์ครับมาทำหน้าที่เป็นจักรพรรดิระบบนี้ถูกเรียกว่าทฤษฎีดาบสองเล่มครับและบุคคลแรกที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือชาร์ลมานแห่งแฟรงค์นั่นเองครับ การทำพิธีสวมมงกุฎให้กับจักรพรรดิจากแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นครั้งแรกครับในปี 800 โดยพระสันตะปาปาเป็นผู้สวมมงกุฎให้จักรพรรดิซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับเพราะว่าโดยปกติแล้วอำนาจทางศาสนาจะต้องอยู่ภายใต้อำนาจของผู้ปกครองทางโลกใช่ไหมครับแต่คราวนี้ครับพระสันตะปาปาอ้างอำนาจสั่งการมาจากพระเจ้าครับและถือสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่มย่ามจัดการกับที่ดินของกษัตริย์แม้แต่ขุนนางทั่วยุโรปที่นับถือนิกายคาทอลิกครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับได้มีการแต่งตั้งพวกบิชอปครับให้ไปดำรงตำแหน่งสำคัญในการปกครองสงฆ์ไปดูที่ดินแล้วก็ระบบฟิวดัลในพื้นที่ต่างๆซึ่งจะได้เก็บภาษีและแผ่อำนาจอิทธิพลตัวเองได้อย่างสะดวกมากขึ้น อิตาลีก็หนีไม่พ้นระบอบการปกครองลักษณะเช่นนี้ครับโดยอำนาจของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครอบคลุมอิตาลีตอนบนทั้งหมดซึ่งเป็นอาณาจักรลอมบาร์ดเดิมอยู่รวมถึงแคว้นที่อยู่ใกล้กับโรมและก็รัฐสันตะปาปาทั้งหลายด้วยจึงทำให้อิตาลีและนิกายคาทอลิกเป็นเหมือนเหรียญที่เป็นคนละฝั่งของเหรียญแต่มันคือเหรียญเดียวกันนะครับ ศาสนาจักรคาทอลิกครอบงำอิตาลีมาทุกยุคทุกสมัยและกลายเป็นอัตลักษณ์ของชาวอิตาลียาวนานหลายพันปีเลยครับ รัฐสันตะปาปามีระบบบริหารจัดการเมืองและกฎหมายที่เรียกว่าโรมันกูเรียครับโดยมีศูนย์กลางด้านการเงินและการเก็บภาษีอยู่ทั่วอาณาจักรที่เรียกว่าเวสตาราริอุสครับรวมถึงกองทหารซึ่งมักจะถูกจ้างให้มาคุ้มกันพระสันตะปาปาและหน่วยทหารที่ถูกจ้างเพราะว่ามีความซื่อสัตย์และไว้ใจได้ก็คือสวิสการ์ดนั่นเองครับหรือหน่วยทหารสวิส โบสถ์ทั่วอิตาลีก็เป็นเหมือนเครือข่ายที่เป็นศูนย์ราชการที่คอยควบคุมประชากรอิตาลีครับโดยอิตาลีจะมีอารามสงฆ์ที่มีอิทธิพลมานานตัวอย่างเช่นเลยนะฮะสังฆมณฑลแห่งมิลานครับซึ่งมีตั้งแต่สมัยตั้งแต่โรมันตะวันตกยังไม่ล่มสลายนู่นแน่โดยอารามสงฆ์เหล่านี้คือสัญลักษณ์ของอำนาจทางศาสนาที่แผ่ขยายไปทั่วทุกพื้นที่ครับ ขณะที่ตำแหน่งสันตะปาปาเป็นทั้งผู้นำทางจิตวิญญาณของอิตาลีแล้วก็มีลักษณะเป็นกษัตริย์อีกนัยหนึ่งด้วยขุนนางหรือผู้นำทางโลกคนไหนก็ตามที่ได้ตำแหน่งเป็นผู้ปกครองดินแดนอิตาลีจะต้องได้รับความเห็นชอบจากพระศาสนจักรเสียก่อนครับแล้วก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะมีการรวมอิตาลีให้กลายเป็นอาณาจักรหนึ่งเดียว นั่นเพราะว่าขุนนางทางโลกแทบไม่มีอำนาจในการประสานเมืองต่างๆเข้าไว้ด้วยกันเลยครับเมื่อเทียบกับพระสันตะปาปา ซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อมอิตาลีเข้าแบบหลวมๆและในขณะเดียวกันครับพระสันตะปาปาก็คือผู้ที่ขัดขวางการรวมอิตาลีด้วยหรือบางคนอาจจะตีความว่าพระสันตะปาปาเป็นศูนย์รวมใจอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรวมตัวก็ได้นี่ฉะนั้นครับการเมืองอิตาลีนับจากนี้คือการตัวรวมตัวแบบหลวมๆซึ่งโอบอุ้มเอกลักษณ์ทางการเมืองซึ่งมีความแตกต่างจากประเทศอื่นๆในยุโรปครับ หลังจากสิ้นยุคของชาลมานครับอิตาลีก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของราชวงศ์คาโรลิงเจียนครับหรือว่ากลุ่มกษัตริย์หรือขุนนางที่มีเชื้อสายแฟรงค์โดยอาณาจักรและดินแดนอยู่ในการปกครองของชาลมานภายหลังเนี่ยนะครับเมื่อชาลมานเสียชีวิตก็ถูกแบ่งให้กับลูกหลานแบ่งเป็น3ส่วนเลยครับคือแฟรงค์ตะวันตกก็คือฝรั่งเศสต่อมาพัฒนากลายเป็นฝรั่งเศสนะครับแฟรงค์ตะวันออกก็คือพวกบรรดาเยอรมัน และก็แฟรงค์ตอนกลางโดยอิตาลีอยู่ในอาณาจักรที่เรียกว่าแฟรงค์ตอนกลางมาตั้งแต่ปี843ครับ สำหรับระบบการปกครองในอิตาลีนะครับจะมีแคว้นดัชชีหรือตำแหน่งดยุคใหญ่อย่างน้อย4แห่งเป็นศูนย์กลางอำนาจประจำอยู่ตามภูมิภาคนั้นครับไม่ว่าจะเป็นสโปเลโตเบเนเวโตฟริอูลีหรือว่าเทรสโดยทั้ง4แห่งนี้ครับก็ยังอยู่ภายใต้อำนาจของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าเขามีขนาดใหญ่พอครับที่จะต่อรองอำนาจในเครือที่รวมตัวกันอยู่นี้นะฮะและมีความเป็นอิสระพอสมควรเลยครับราชวงศ์คาโรลิงเจียนพยายามส่งลูกหลานหรือขุนนางที่ไว้ใจไปเป็นดยุคในแคว้นเหล่านี้ครับโดยภารกิจหลักก็คือ เพื่อจะพิสูจน์และคัดกรองความสามารถของขุนนางที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ในอิตาลีในยุคนั้นครับซึ่งมันจะต้องใช้ความคนที่มีความสามารถในการปกป้องอิตาลีจริงๆเพราะว่าในช่วงศตวรรษที่ 9 ตอนนั้นครับอิตาลียังประสบปัญหาจากการถูกบุกโจมตีจากพวกโจรสลัดซาราเซนหรือโจรสลัดที่นับถืออิสลามเป็นมุสลิมกลุ่มหนึ่งครับที่พยายามบุกโจมตีดินแดนของชาวคริสต์มาโดยตลอด ในปี 889 ครับคือปีที่กุยโดแห่งสโปเลโตเนี่ยขุนนางอิตาลีคนหนึ่งได้ครองตำแหน่งกษัตริย์อิตาลีอย่างงงๆครับเรียกได้ว่าอย่างน่าอัศจรรย์เลยกุยโดเนี่ยเป็นโหลนครับเรียกได้ว่าเป็นโหลนลูกหลานเหลนโหลนเป็นชั้นโหลนเลยครับของชาลมานเขาก็เลยอ้างสิทธิ์ครับแล้วก็ชิงจังหวะช่วงที่ราชวงศ์คาโรลิงเจียนกำลังวุ่นวายกับการเมืองภายในประกาศตัวว่าฉันคือกษัตริย์แห่งอิตาลีครับแล้วก็ชิงมงกุฎของจักรพรรดิแล้วก็กลายเป็นจักรพรรดิองค์แรกครับที่ไม่ได้มาจากสายราชวงศ์คาโรลิงเจียนโดยตรง เขาได้รับการยอมรับจากบารมีในอดีตของบรรพบุรุษที่ช่วยปกป้องอิตาลีจากการถูกพวกโจรสลัดซาราเซนเนี่ยโจมตีรวมถึงเป็นขวัญใจของขุนนางเล็กๆทั่วอิตาลีครับในฐานะผู้กล้าหาญที่กล้าอาจหาญท้าทายอำนาจของราชวงศ์คาโรลิงเจียน กุยโดเนี่ยนะครับมีศัตรูตัวฉกาจที่แข่งอำนาจกับเขามาตลอดนั่นก็คือเบเรนกาดแห่งฟรีอูลีครับเบเรนกาดเป็นดยุคแห่งฟรีอูรีเป็นหนึ่งในแคว้นใหญ่ที่อยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีครับและเขาเองก็เป็นโหลนของชาลมานเช่นเดียวกันแล้วก็ยังเป็นหนึ่งของผู้รับใช้ใกล้ชิดของกษัตริย์ชาวตุ้ยนุ้ยหรือชาวเดอะแฟตเนี่ยนะฮะกษัตริย์แฟรงค์สายตรงคนสุดท้ายที่ได้ครองตำแหน่งกษัตริย์แห่งอิตาลีฉะนั้นครับเขาเลยเป็นบุคคลที่ราชวงศ์คาโรลิงเจียนสนับสนุนมากกว่าและกุยโดก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏครับหลังจากขับเคี่ยวกันอยู่หลายปีครับกุยโดก็ด่วนตายไปเสียดื้อๆครับทำให้เบเรนกาดรวมอำนาจแล้วก็กลายเป็นกษัตริย์อิตาลีในปี 896 แล้วก็มีอำนาจในอิตาลีไปอีกหลายปีเลยครับ ทางตอนเหนือของอิตาลีนะครับมีดินแดนที่มีอำนาจคาบเกี่ยวกับฝรั่งเศสขุนนางฝรั่งเศสครับก็เลยจะอาศัยช่องทางนี้เข้ามาเล่นการเมืองในอิตาลีเช่นฮิวช์แห่งอาร์ตครับหรืออูแห่งอาร์คในภาษาฝรั่งเศสนะฮะซึ่งเขาเข้ามาควบคุมการเมืองในอิตาลีตอนเหนือครับแล้วก็ชิงมงกุฎของกษัตริย์อิตาลีไปได้ช่วงหนึ่งครับในปี 927 แต่ว่าฮิวช์เนี่ยไม่ได้มีความสามารถเท่ากับเบเรนกาดแห่งอีเรวาซึ่งเบเรนกาดคนนี้คือหลานของเบเรนกาดแห่งฟิอูรีคนนั้นนะฮะแต่ว่าไปเป็นดยุคแห่งอีเรอานะฮะแล้วก็เบเรนกาดมีเชื้อสายเป็นอิตาลีโดยตรงครับเพราะฉะนั้นเขาเข้าอกเข้าใจคนอิตาลีมากกว่าเขาสามารถชิงมงกุฎคืนมาจากฮิวช์ได้ในปี 950 ครับ แต่ทว่าสิ่งที่ทั้งคู่ไม่ระแวดระวังกันเลยนั่นก็คือดินแดนเยอรมนีซึ่งอยู่ทางเหนือครับซึ่งมีกษัตริย์องค์ใหม่ที่มีความเก่งกาจและมีความทะเยอทะยานเทียบเท่ากับสุดยอดจักรพรรดิในอดีตของยุโรปอย่างชาลมานคนคนนั้นคือออตโตมหาราชครับหรือพระเจ้าออตโตที่1นั่นเองกษัตริย์เยอรมันเชื้อสายแท้ๆผู้นำกองทัพรุกคืบลงใต้เข้ามาสู่อิตาลีเขาใช้ทั้งการทูตและการรบครับเพื่อให้ดัชชีทุกแห่งและขุนนางอิตาลีทุกคนต้องสมยอมแล้วก็บังคับแอดดิเลนซึ่งเป็นลูกสะใภ้ของฮิชแห่งอาร์ตและก็กลายเป็นม่ายเนี่ยให้มาแต่งงานกับตัวเองเพื่อสร้างความชอบธรรม ในที่สุดครับอิตาลีและจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของออตโตหรือจักรพรรดิจากเยอรมนีอย่างสมบูรณ์ครับ ซึ่งเกิดขึ้นในปี 962 จากนั้นเป็นต้นไปครับอิตาลีจะถูกกลุ่มขุนนางเยอรมันเข้ามายุ่มย่ามแทรกแซงไปอีกอย่างน้อย100กว่าปี สภาพการแบบนี้ครับสร้างความกระอักกระอ่วนใจให้กับขุนนางและประชาชนอิตาลีอย่างมากครับพวกเขาได้แต่เก็บงำความอัดอั้นอันนี้ไว้และรอวันที่จะทวงคืนอย่างเหมาะสมเมื่อวันเวลาเหล่านั้นเดินทางมาถึงครับ นอกจากการเมืองทางโลกในอิตาลีจะดุเดือดเริ่มเดือดเดือดพล่านแล้วนะครับการเมืองทางศาสนาก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลยฮะแต่เดิมนะครับมักจะมีการคัดเลือกผู้ครองตำแหน่งสันตะปาปามาจากการงานและความศรัทธาในศาสนาอย่างแรงกล้าแต่เมื่อตำแหน่งนี้มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับอำนาจทางการเมืองครับมันทำให้หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่จะรายล้อมที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นมีความแปดเปื้อนหรือไม่บริสุทธิ์ใจหรือถูกรายล้อมด้วยบุคคลที่ไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริงๆตำแหน่งพระสันตะปาปากลายเป็นตำแหน่งแห่งเกียรติยศศักดิ์ความศักดิ์สิทธิ์และผลประโยชน์รวมถึงมูลค่าทางการเมืองอย่างมหาศาลครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับพระสันตะปาปามีอำนาจมากกว่ากษัตริย์ซะอีกพวกขุนนางในอิตาลีครับจึงพยายามที่จะให้คนในตระกูลของตัวเองเนี่ยเข้าไปบวชเป็นพระครับแล้วก็ไต่เต้าเล่นไต่เต้าทางการเมืองเพื่อจะให้ได้ตำแหน่งไปเป็นถึงพระคาร์ดินัลเพื่อจะได้เข้าไปเข้าสู่พิธีคอนเคลฟและมีโอกาสที่จะได้รับเลือกให้เป็นพระสันตะปาปาครับความฉาวโฉ่ในกรณีนี้เกิดขึ้นครั้งแรกที่เรียกว่าการประชุมซากศพครับหรือ Salvator Sanoi ซึ่งเกิดในปี 897 ภูมิหลังของเหตุการณ์นี้ก็คือพระสันตะปาปาองค์หนึ่งที่ชื่อฟอร์โมซุสครับได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวทางการเมืองและเขาก็เกิดเสียชีวิตโดยเขาทิ้งศัตรูทางการเมืองไว้กลุ่มหนึ่งครับเพราะว่าเขาไปยุ่มย่ามมันแน่นอนมันต้องมีศัตรูทางการเมืองใช่ไหมครับหนึ่งในนั้นคือผู้ที่สืบทอดตำแหน่งพระสันตะปาปาองค์ต่อจากฟอร์โมซุสก็คือสตีเฟนที่6ครับพระสันตะปาปาสตีเฟนที่6ได้รับเลือกต่อจากพระสันตะปาปาฟอร์โมซุสและเขาก็เป็นศัตรูของฟอร์โมซุสและเขาก็แค้นจนสุดใจดังนั้นครับสตีเฟนที่6ก็เลยสั่งให้มีการขุดศพฟอร์โมซุสขึ้นมาและอ่านคำพิพากษาให้เกิดการเสื่อมเสียเกียรติต่อหน้าผู้คนเหตุการณ์เหล่านี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วครับเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วพระสันตะปาปาทุกองค์มีเกียรติยศส่วนตัวสูงสุดเพราะพวกเขาถือว่าเป็นตัวแทนของพระเยซูบนโลกใบนี้ จะตามกฎแล้วนะครับธรรมเนียมประเพณีจนถึงปัจจุบันเลยนะครับจะไม่มีการชันสูตรศพพระสันตะปาปาเพราะว่าสันตะปาปาเป็นตัวแทนพระเยซูจะไปผ่าพิสูจน์ไม่ได้และเมื่อฝังพระศพไปแล้วถ้าใครติดตามงานฝังพระศพของสันตะปาปาเบเนดิกต์จะเห็นไหมครับว่าเวลาเขาผนึกลงหีบศพของพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ก่อนจะฝังอ่ะเขาผนึกแน่นหนามากหมายความว่าจะต้องไม่มีการขุดศพขึ้นมาเพราะการขุดศพขึ้นมาเป็นการทำลายเกียรติของพระสันตะปาปาแต่การขุดศพฟอร์โมซุสครั้งนี้นะครับถือเป็นการทำลายเกียรติไม่พอมันเป็นการดูถูกชาวคริสต์และศรัทธาของศาสนาคริสต์ไปด้วยในตัวเลยครับ แต่เรื่องนี้ดูเล็กน้อยเมื่อไปเลยครับเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาที่เรียกว่า Saeculum Obscurum ครับซึ่งแปลว่ายุคมืดมนซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 10 ครับในช่วงมืดมนนี้เองครับมีขุนนางตระกูลหนึ่งที่ทำงานรับใช้ศาสนจักรมาอย่างยาวนานและเขาก็มีอิทธิพลเบื้องหลังศาสนจักรอย่างตระกูลตุสกูลานีครับซึ่งมีผู้นำอย่างทีโอไฟแลก แล้วก็ขนาบข้างด้วยภรรยาของเขาอย่างทีโอโดราและก็ลูกสาวอย่างมาโรเซียครับ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่าคนที่แสบที่สุดในเรื่องนี้นะครับกลับกลายเป็นลูกสาวที่ชื่อว่ามาโรเซียเนี่ยแหละครับจนนางได้รับฉายาจากนักประวัติศาสตร์เลยนะครับว่านางแพทย์สยาแห่งโรม นางเป็นนักการเมืองที่เล่นการเมืองได้รอบจัดและเหลี่ยมจัดมากๆครับและนางอยู่เบื้องหลังบัลลังก์สันตะปาปาอย่างน้อย7องค์เลยครับสันตะปาปา7องค์ดังนั้นได้บัลลังก์ล้วนผ่านการ เล่นการเมืองใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายทุกอย่างของมาโรเซียและต้องเกี่ยวข้องกับมาโรเซียทั้งสิ้น แล้วที่สำคัญนางมาโรเซียเองก็ผ่านการแต่งงานกับว่าที่กษัตริย์และขุนนางแนวหน้าหลายต่อหลายคนครับรวมถึง สันตะปาปาด้วยอย่างพระสันตะปาปาเซอร์จิอุสที่3ครับซึ่งเคยได้เสียกับนางมาโรเซียแล้วก็มีลูกซึ่งลูกก็ได้เป็นสันตะปาปาด้วยครับคือพระสันตะปาปาจอห์นที่11หรือเอเบริกแห่งสเปโลโตก็ได้แต่งงานกับนางมาโรเซียครับแล้วหลานชายของเขาก็ได้ครองตำแหน่งเป็นสันตะปาปาจอห์นที่12การสันนิษฐานว่านางคือต้นแบบของตำนานพระสันตะปาปาหญิงที่ชื่อว่าโจอันผู้อื้อฉาว เนี่ยแหละครับคิดว่ามาจากมาโรเซียคือมันมีตำนานถ้าใครตามเรื่องศาสนาจะมีตำนานว่ามีผู้หญิงปลอมตัวเข้าไปเป็นพระสันตะปาปาใช่ไหมครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งงานชื่อว่าโจรแต่จริงๆแล้วสันตะปาปาหญิงที่ชื่อโจรไม่มีตัวตนนะครับมันเป็นเรื่องเขียนแล้วเขาก็บอกเลยว่าผู้ที่มีเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของสันตะปาปาโจรเลยก็คือมาโรเซียเนี่ยแหละครับเพราะว่าเธออยู่เบื้องหลังของบัลลังก์สันตะปาปาถึง8ถึง7องค์ติดๆกันเลยเนี่ย การเมืองอื้อฉาวในยุคนี้สร้างความด่างพร้อยและรอยแปดเปื้อนให้กับศาสนาจักรอย่างมากเลยครับโดยสังเกตได้ว่าแต่ว่ามีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับสันตะปาปายุคนี้ที่ได้ตำหน้ามาโดยมาโรเซียนะอายุสั้นทุกคนเลยครับไม่มีใครอยู่ตำแหน่งนานครับบางคนอยู่แค่3เดือนบางคนอยู่แค่14วันครับก็ตายเรียบร้อยแล้วพระสันตะปาปาที่เสียชีวิตนะครับส่วนใหญ่แล้วถูกลอบสังหารก็เกินครึ่งครับถูกลอบสังหารรวมไปถึงหนึ่งในนั้นเนี่ยเสียชีวิตจากการหัวใจวายระหว่างที่กำลังปฏิบัติกิจกรรมบนเตียงกับนางสนมลับด้วยครับซึ่งมีจริงๆนะมีจริงๆด้วยผมนึกชื่อไม่ออกแต่ว่ามีจริงๆนะฮะตระกูลตุสกูลานีนะครับมีอิทธิพลต่อวงการสงฆ์อิตาลียาวนานเป็นร้อยปีเลยครับก่อนที่พวกเขาจะเสียเรียกได้ว่าเสียบทบาทนี้ให้กับตระกูลคู่แข่งซึ่งเข้ามามีบทบาทแทนอย่างเกรเชนตีครับ ตระกูลเกรเชนตีเนี่ย เป็นตระกูลที่รับใช้ศาสนาจักรเหมือนกันครับก่อนจะก้าวมาคุมการเมืองของสงฆ์แล้วก็สันตะปาปาในยุค ที่คาบเกี่ยวจากศตวรรษที่10ไปที่ศตวรรษที่11หรือในยุคที่กลุ่ม กษัตริย์จากเยอรมนีได้ครองตำแหน่งจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วฮะการเข้ามาครอบครองอำนาจการเมืองสงฆ์ของกลุ่มขุนนางทางโลกเนี่ยทำให้สังคมเนี่ยพลิกโฉมหน้าไปมากครับเช่นการซื้อขายตำแหน่งของสงฆ์เพื่อไต่เต้าแสวงหาความก้าวหน้าทางอำนาจที่เกิดขึ้นเกลื่อนกลาดเลยที่ดินสงฆ์กลายเป็นที่ดินที่มีมูลค่ามหาศาลครับไม่เว้นแม้แต่โบสถ์เล็กๆตามหมู่บ้านต่างๆวัฒนธรรมที่เคยถูกครรลองทองธรรมก็อาจจะผิดเพี้ยนไปแปดเปื้อนเพราะว่ามันมีการเมืองทางโลกเข้ามายุ่มย่ามและศาสนาทั้งหลายก็ยังทำให้โครงสร้างอำนาจของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เกิดการเปลี่ยนแปลงจนนำไปสู่วิกฤตซึ่งพลิกโฉมการเมืองของอิตาลีอย่างมหาศาลในอนาคตด้วยครับ การที่จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ได้จักรพรรดิองค์ใหม่เป็นคนเยอรมันสร้างความกระอักกระอ่วนใจให้คนอิตาลีอย่างยิ่งครับเพราะคนอิตาลีถือว่าเขาเป็นเจ้าของอำนาจที่ได้มาจากพระเจ้าแต่เพียงชนชาติเดียวโดยเห็นได้จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาครับพระสันตะปาปาเป็นคนอิตาลีทั้งหมดเลย นอกจากจะอกหักจากตำแหน่งจักรพรรดิที่คนเยอรมันเอาไปแล้วนะครับพวกเขายังต้องเผชิญจากการแทรกแซงของจักรพรรดิเพื่อให้คณะสงฆ์จากเยอรมันเข้าไปมีบทบาทในอิตาลีถึงขั้นช่วงหนึ่งครับมีพระสันตะปาปาถึง5องค์ที่เป็นคนเยอรมันและได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเพราะการแทรกแซงของจักรพรรดิจากเยอรมันเนี่ยแหละครับนี่คือจุดขัดแย้งที่ทำให้คนอิตาลียิ่งไม่พอใจครับตัวอย่างที่ไม่พอใจก็ตอนที่จักรพรรดิไฮริชที่2ครับซึ่งดำรงตำแหน่งจักรพรรดิหมาดๆเลยพวกอยู่ดีเขาได้ตำแหน่งจักรพรรดิปั๊บเขาก็เกิดอยากจะทำพิธีสวมมงกุฎแห่งลอมบาร์เดียที่เมืองปาวีอาครับซึ่งมันทำให้เกิดการปะทะรุนแรงกับคนอิตาลีครับกลายเป็นกรณีพิพาทที่โหมกระพืออยู่ระยะหนึ่งก่อนที่มันจะคลายหายไปแต่พอเข้าสู่ช่วงศตวรรษที่17ครับที่11ฮะเกมความขัดแย้งนี้ก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น ช่วงนั้นนะครับจักรพรรดิเยอรมันสูญเสียอำนาจไปเรื่อยๆครับให้กับเหล่าขุนนางเยอรมันจากกรณีไซออนนีซึ่งก็คือการบวชบังหน้าของพวกขุนนางนั่นเองซึ่งมันยังผลให้ขุนนางแย่งชิงโบสถ์และที่ดินศาสนาได้หลายแห่งครับจักรพรรดิเยอรมันบาดหมางและขัดแย้งกับขุนนางระดับกลางและระดับล่างจำนวนนี้พวกนี้จำนวนมากนะฮะจนบางส่วนเริ่มถอยห่างจากการสนับสนุนจักรพรรดิและในทางกลับกันครับคนที่ได้รับประโยชน์เรื่องนี้ก็คือพระสันตะปาปาที่อิตาลีนั่นแหละครับเพราะว่าเขาใช้สถานการณ์นี้ในการจูงใจให้ขุนนางเหล่านี้ถอยห่างจากบรรดาจักรพรรดิแล้วก็มาสนับสนุนพระสันตะปาปาแทนเป็นพันธมิตรช่วยเหลือกันในการเผชิญหน้ากับจักรพรรดิซึ่งนั่นทำให้อำนาจของจักรพรรดิและศักดิ์ศรีของเยอรมันถูกลิดรอนจนแทบจะไม่เหลือเลยครับจนกระทั่งปี 1077 ครับจักรพรรดิเยอรมันตัดสินใจยอมแพ้ต่อพระสันตะปาปาครับโดยการเดินทางลุยหิมะอันหนาวเหน็บมาขอขมาพระสันตะปาปาที่ปราสาทกานอสซาในอิตาลีครับอันเป็นการยุติข้อพิพาทที่เรียกว่าการขัดแย้งว่าด้วยการสถาปนาศักดิ์นั่นเองครับเหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นชัดว่ากลุ่มผู้มีอำนาจเยอรมันพ่ายแพ้ต่อกลุ่มผู้มีอำนาจของอิตาลีครับและผู้ที่วางตัวเป็นกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาความขัดแย้งของสองฝั่งนี้ก็คือมาทิดาแห่งทัสคานีซึ่งเป็นเจ้าของปราสาทกานอสซาและเธอก็มีความสนิทสนมทั้งสองฝ่าย มาทิดานะครับเป็นมาเกรฟครับหรือผู้ปกครองแห่งแคว้นทัสคานีผู้ปกครองทัสคานีตำแหน่งก็คือมาเกรฟนะครับหรือมากราฟ ซึ่งเป็นแคว้นอิตาลีซึ่งมีอิทธิพลค่อนข้างสูงในสมัยนั้นครับและนางยังเป็นเจ้าของที่ดินตอนเหนือและตอนกลางอิตาลีจำนวนมากก็คือ1ใน5ของอิตาลีในปัจจุบันนะครับเป็นที่ดินของมาติดามาก่อน นางจึงเป็นตัวละครสำคัญครับในการพลิกเกมการเมืองระหว่างสองชาติได้ทุกเมื่อแต่สุดท้ายครับด้วยศรัทธาอันแรงกล้านางก็เลยเข้าหาพระสันตะปาปาและมอบที่ดินจำนวนมากให้เป็นสมบัติของสันตะปาปาเช่นโรมันยาอุมเบรียมแล้วก็ลาซิโอซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางของอิตาลีในเวลาต่อมาเนี่ยนะฮะ ที่ดินหลายส่วนได้รับมาจากมาติดากลายเป็นกระดูกสันหลังครับที่ทำให้ศาสนาจักรมีฐานมั่นคงมากขึ้นและศาสนาจักรมีพื้นที่ใหม่ๆที่ผสมรวมกับแหล่งอำนาจเดิมจนมันกลายเป็นพื้นที่สำคัญที่ทำให้อำนาจ ของพระสันตะปาปาแข็งแกร่งขึ้นและยิ่งตอกย้ำชัยชนะที่มีอยู่เหนือกษัตริย์เยอรมันครับแต่อะไรก็ตามครับแม้ว่าเยอรมันจะพ่ายแพ้แต่นี่มันแค่ยกที่1ความขัดแย้งระหว่างอิตาลีเยอรมันมันยังไม่จบครับ เพราะเยอรมันกำลังจะมีกษัตริย์องค์ใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเขาคือเฟเดริก บาบารอสซาซึ่งเขามาพร้อมกับการทวงคืนศักดิ์ศรีให้แก่คนเยอรมันครับ เฟเดริก บาบารอสซาครับคือกษัตริย์และผู้นำคนใหม่ที่มาจากตระกูลขุนนางที่ชื่อว่าโฮเอินชตาเฟนครับ เป้าหมายของเฟเดริกนั้นชัดเจนครับคือต้องการที่จะบุกกำราบดินแดนอิตาลีและกำราบพระสันตะปาปาครับเพื่อนำความเคารพยำเกรงและทวงมงกุฎจักรพรรดิกลับสู่อ้อมอกของเยอรมันจนเกิดสงครามใหญ่นับตั้งแต่ปี 1154 เป็นต้นมาครับเฟเดริกปราบเมืองอิตาลีได้มากมายครับตั้งแต่มิลาน ปาวีอา โบโลญญาและอีกหลายเมืองไทยอิตาลีตอนเหนือทำให้เมืองเหล่านี้ต้องจ่ายภาษีให้จักรพรรดิเยอรมัน เฟเดริกคิดบุกโรมต่อไปด้วยครับแต่เรื่องซับซ้อนพัวพันก็เกิดตามขึ้นมาครับก่อนที่เฟเดริกจะบุกโรม โรมเกิดปัญหาภายในครับเพราะมีประชากรกลุ่มหนึ่งอดทนกับอำนาจศาสนาในยุคมืดมนที่ดำรงมาอยู่อย่างยาวนานไม่ไหวแล้วจนออกมาก่อจลาจลและสร้างความวุ่นวายและนำมาสู่การสร้างสภาเมืองอิสระภายใต้ชื่อว่าคอมมูนแห่งโรมครับและได้ทำการยึดกรุงโรมไว้ในปี 1144 คอมมูนแห่งโรมมีผู้นำคนสำคัญก็คืออาโนแห่งเบรซาครับข้อเสนอของอาโรรุนแรงและถึงขั้นรุนแรงสุดๆครับด้วยการยกให้มีการเรียกร้องให้ยกเลิกสมบัติและทรัพย์สินของศาสนาทั้งหมด เฟเดริกเล็งเห็นว่าถ้าหากเขาใช้โอกาสนี้การปราบกบฏได้สำเร็จเขาจะอ้างว่าเขาคือผู้ปกป้องศาสนาครับซึ่งมันจะเพิ่มบารมีให้เขาให้กับอิตาลีได้ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจบุกโรมและปราบคอมมูนแห่งโรมได้สำเร็จในปี 1155 ครับอันเป็นผลให้พระสันตะปาปาต้องยอมคืนมงกุฎจักรพรรดิให้ไป หลังจากเล่นแง่ไม่ยอมคืนมาในช่วงระยะหนึ่งนะครับแต่หลังจากนั้นครับแผนการที่จะไล่ยึดอิตาลีทั้งหมดนอกเหนือจากที่ยึดไปแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายครับเพราะขุนนางเยอรมันบางส่วนเป็นหนอนบ่อนไส้ช่วยเหลือพระสันตะปาปาครับหรือมาเข้าข้างฝั่งอิตาลีอีกทั้งเมืองอิตาลีที่ถูกปราบไปแล้วก็พยายามที่จะปลดแอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา เฟเดริกต้องตะลุยอิตาลีถึง 5 ครั้งครับตลอดระยะเวลา 20 ปี เขาทำสงครามกับอิตาลีครั้งแล้วครั้งเล่าครับเพื่อที่จะตอกย้ำสถานะทางอำนาจ แต่มันไม่เคยสำเร็จและมันไม่เคยจบแบบเบ็ดเสร็จสักทีครับจนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือเมืองทางตอนเหนืออิตาลีกว่า 26 เมือง รวมตัวกันเป็นสันนิบาตครับภายใต้การสนับสนุนของพระสันตะปาปา โดยมีจุดประสงค์หลักก็คือ ท้าทายอำนาจของเฟเดริก พวกเขารวมตัวกันในชื่อสันนิบาตลอมบาร์ดครับ โดยมีแกนนำก็คือเมืองมิลานนั่นเอง เมืองเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปจากตอนที่เฟเดริก บุกเข้ามาในอิตาลีใหม่ๆเลยครับ พวกเขาพัฒนาตัวให้แข็งแกร่งขึ้นทั้งการค้าและการทหาร มีการประสานงานที่เข้มแข็งมากขึ้น มากกว่าเมืองที่อยู่ในระบบฟิวดัลโดยทั่วไป และเฟเดริกก็พ่ายแพ้ให้กับสันนิบาตลอมบาร์ดในสมรภูมิเลยาโนในปี 1176 ครับ ผลของสงครามครั้งนี้ทำให้เฟเดริกต้องยกธงขาวยอมแพ้ต่อแว่นแคว้นในอิตาลีทั้งหมดครับและยอมปล่อยเมืองเหล่านี้ให้กลายเป็นอิสระ แล้วมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เขาเข็ดหลาบจนไม่กล้ากลับมาอิตาลีอีกเลยครับ เยอรมันจบสงครามระหว่างสองชาติด้วยการพ่ายแพ้ครับ แต่สุดท้ายแม้ว่าอิตาลีจะได้รับความเสียหายไม่น้อยจากสงครามจากการบุกของเฟเดริก แต่การบุกของเขาเนี่ยได้สร้างคุณูปการแก่ประเทศอิตาลีไว้อย่างมากครับ เพราะเฟเดริกทำให้เมืองต่างๆของอิตาลีเกิดการขยายตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ มีหลายเมืองเร่งปรับปรุงตัวเพียงเพราะพวกเขาต้องการจะสู้รบกับเฟเดริกเท่านั้น กลุ่มสันนิบาตลอมบาร์ดคือตัวอย่างที่ดีที่สุดครับที่บ่งบอกว่าอิตาลีโดยเฉพาะทางเหนือเนี่ยได้พัฒนาตัวไปอยู่สังคมเมืองที่แข็งแกร่ง หลังจากเอาชนะกษัตริย์เยอรมันได้สำเร็จ พวกเขากำลังเข้าสู่สังคมกึ่งสมัยใหม่ครับที่จะพัฒนาเข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งโรจน์ต่อไป เห็นหรือยังครับว่าทำไมอิตาลีถึงเรเนซองส์ก่อนชาวบ้านเขา ระหว่างที่ศาสนาคริสต์กำลังอิ่มตัวกับความรุ่งเรืองครับทางตะวันออกกลางก็มีศาสนาใหม่กำลังเกิดขึ้นและมาแรงมากๆเลยนั่นคือศาสนาอิสลามครับพวกเขาใช้กำลังทหารและการยึดเมืองเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนให้ผู้คนหันมานับถือศาสนาซึ่งก็ค่อยๆลามจากอาหรับมาจนถึงแอฟริกาตอนเหนือครับซาราเซนคือคำที่คนยุโรปใช้เรียกพวกมุสลิมหรือผู้ที่นับถืออิสลามในยุคสมัยนั้นครับและบางส่วนมีอาชีพเป็นโจรสลัดซึ่งแล่นเรือไปทั่วเมดิเตอร์เรเนียนโดยเฉพาะพื้นที่เกาะกลางทะเลและเกาะใหญ่ของอิตาลีอย่างซิซิเลียก็หนีไม่พ้นที่จะเป็นเป้าหมายสำคัญครับ ซิซิเลียเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่พิสดารที่สุดในอิตาลีแล้วครับเพราะว่าด้วยภูมิศาสตร์เป็นเกาะใหญ่ที่ล่อตาล่อใจและง่ายต่อการบุกยึดโดยเฉพาะในยุคโบราณครับการบุกรุกทางน้ำ ทำได้ง่ายกว่าการบุกรุกทางบกครับจึงไม่แปลกครับที่เกาะแห่งนี้จะมีผู้ปกครองหลากเชื้อชาติและหลายศาสนาผลัดเปลี่ยนกันไปมาอยู่แทบตลอดเวลา ซิซิเลียนะครับในช่วงแรกถูกยึดครองโดยนายพลจากไบเซนไทน์ซึ่งได้ขอความช่วยเหลือจากพวกซาราเซนให้มาปราบกบฏในเมืองที่ไม่พอใจแต่ว่าพวกซาราเซนก็ฉวยโอกาสยึดเมืองจนเกือบทั้งเกาะและเขาก็เสียเกาะไปและเขาก็ต้องพยายามทอยตีเมืองคืนจนสามารถตั้งอาณาจักรอิมิเรตแห่งซิซิลีได้ในปี 831 ครับ อาณาจักรเอมิเรตซิซิลีนะครับมีเมืองปาเลโมเป็นเมืองหลวงครับโดยพวกเขาได้นำวิทยาการอาหรับเนี่ยเข้ามาทำการบูรณะเมืองนอกจากนี้ครับพวกซาราเบนเนี่ยยังบุกข้ามไปยังอิตาลีและปล้นอิสลมในโรมได้สำเร็จด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ยึดโรมครับ และว่าเขาเข้าไปยังพื้นที่นาโปลีด้วยครับเพื่อยึดเมืองท่าสำคัญอย่างบารีแล้วก็ตั้งอาณาจักรบารีที่รุ่งเรืองทางวัฒนธรรมในช่วงปี 841 จนถึง 871 ครับ พวกซาราเซนเนี่ยช่วยกันปกครองเกาะซิซิเลียได้200 กว่าปีก็มีผู้บุกรุกหน้าใหม่ที่เข้ามาแย่งชิงคือพวกนอร์มันครับ พวกนอร์มันก็คือพวกไวกิ้งที่มาจากทางตอนเหนือของยุโรปและนับถือศาสนาคริสต์ครับพระสันตะปาปาจ้างพวกเขามาเพื่อปกป้องดินแดนและสู้รบกับพวกมุสลิมที่โดยพวกเขาบุกยึดเข้าอิตาลีตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 เป็นต้นมาครับพวกนอร์มันบุกเข้ามาในพื้นที่ตอนใต้ของอิตาลีที่ยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของไบเซนไทน์ตั้งแต่ปี 1053 ครับก่อนจะยึดได้สำเร็จและบุกข้ามฟากไปยึดเกาะซิซิเลียของพวกมุสลิมในปี 1061 ซึ่งทั้งหมดได้รับการอนุมัติและการสนับสนุนจากพระสันตะปาปาซึ่งต้องการให้พวกนอร์มันที่นับถือนิกายคาทอลิกเป็นเครื่องมือในการปราบปรามพวกมุสลิมในอิตาลีนั่นเองครับพวกนอร์มันอยู่ภายใต้การนำของตระกูลอูเตอร์วิลเลอร์ครับซึ่งมีผู้นำอย่างโรเบิร์ตกิสการ์ดในยุคแรกซึ่งเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็สืบทอดมายังโรเจอร์ที่ 2 ในยุคที่รุ่งเรืองทั้งคู่ช่วยพัฒนาและสร้างอิตาลีตอนใต้ครับให้กลายเป็นศูนย์กลางการค้าแห่งเมดิเตอร์เรเนียนที่เจริญมั่นคงในยุคของการค้ายุโรปซึ่งมันกำลังกลับมาเบ่งบานตัวอย่างครับในพื้นที่ทางใต้อย่างเมืองอามาฟีและซานเลโนสองเมืองนี้ครับเจริญเติบโตด้วยการค้าอย่างมั่นคงสุดๆภายใต้การปกครองของแคว้นย่อยซึ่งตั้งชื่อมาใหม่ครับว่าดัชชีแห่งปรุญญาและกาลาเบรียน นอกจากนี้ครับยังมีเมืองท่าสำคัญอย่างกาเอตาครับซึ่งอยู่ทางใต้แคว้นที่แยกออกมาจากเจ้าผู้ครองแคว้นกาปัวและเมืองสำคัญอย่างนาโปลีหรือเนเปิลนั่นเองครับ ความสำคัญของการที่พวกมุสลิมและพวกนอร์มันเข้ามาปกครองอิตาลีก็คือมันทำให้เกิดวัฒนธรรมใหม่ที่ผสมผสานกันขึ้นครับเช่นพวกซาราเซนนำผลไม้อาหารและพืชจากตะวันออกกลางเช่นส้มมะนาวต้นหม่อนตลอดจนฝ้ายเนี่ยเข้ามาในยุโรปส่วนนอร์มันเนี่ยเอาเทคนิคทางสถาปัตยกรรมมาผสมผสานและการที่พวกมุสลิมนำวิทยาการและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่ายุโรปในสมัยนั้นมันทำให้องค์ความรู้ด้านปรัชญาและวิทยาศาสตร์ไหลทะลักเข้าสู่อิตาลีครับจนกระทั่งเมืองซาเลโนเนี่ยมีโรงเรียนการแพทย์ครับซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งแรกในยุคยุโรปยุคกลางด้วยรวมถึงแผนที่โลกที่ก้าวหน้าที่สุดอย่างตาบูลาโรเจรินาก็เกิดขึ้นที่นี่เช่นเดียวกันครับ การผสมผสานวัฒนธรรมจากหลายพื้นที่ซึ่งมีการซับซ้อนทับทางวัฒนธรรมถือเป็นหัวใจสำคัญของดินแดนซิซิเลียและอิตาลีตอนใต้ครับเมื่อศาสนาคริสต์ อิสลามรวมไปถึงยิวรวมกันได้อย่างลงตัวผู้ปกครองก็ต้อนรับนักปราชญ์จากที่อื่นๆครับจนเกิดบรรยากาศที่ดีในการบ่มเพาะความเจริญงอกงามทางวัฒนธรรมจนกระทั่งถ่ายทอดไปยังอิตาลีตอนเหนือซึ่งมันช่วยส่งเสริมให้อิตาลีมุ่งสู่ความก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับเรื่องราวของอิตาลีในตอนนี้ครับเรียกได้ว่ามันกำลังมีอำนาจประหลาดบางอย่างแต่ว่ามันช่วงเวลานี้มันช่วยให้เกิดอิตาลีเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้น ยุคต่อไปของอิตาลีคือยุคชุมชนสมัยใหม่หรือยุคนครรัฐแล้วครับยุคนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงมากมายและมีเรื่องน่าสนใจหลากหลายเรื่องทีเดียวซึ่งเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ the PANNAVIT ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ